สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแห่งการแบ่งปันเรื่องเย็บผ้า ในคลิปนี้พี่อารีจะมาพูดคุยกันถึงอาชีพที่ คนที่อยากสร้างแบรนด์เสื้อผ้า หรือคนที่อยากจะทำเสื้อผ้าขาย ตามหาและตามหายากมาก หา ถ้าหาได้ก็คิวอาจจะยาวนิดนึงนะคะ นั่นก็คืออาชีพรับสร้างแพทเทิร์นและตัดเย็บขึ้นงานตัวอย่าง สองอย่างนี้นะคะ รวมเป็นหนึ่งอาชีพ สำหรับใครที่เป็นมือใหม่กำลังมาฝึกเย็บผ้ากำลังอยากจะทำอาชีพเย็บผ้า พี่อารีเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ยังไม่รู้จักอาชีพนี้เลย เพราะตอนแรกๆพี่อารีก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> คือส่วนตัวเราเราไม่รู้เลยนะคะ แต่ว่าพอเราทำไปทำมาก็มีลูกค้าสอบถาม ลูกค้าถามมาเยอะก็เลยเออกำลังรู้กำลังรู้เมื่อไม่กี่ปีมานี้เองนะคะ สำหรับมือใหม่นะคะ ถ้าใครอยากจะทำอาชีพนี้ ก็จะต้องทำควบคู่หรือฝึกควบคู่กันทั้งสร้างแพทเทิร์นและตัดเย็บขึ้นงานตัวอย่าง บางอย่างมันจะต้องทำควบคู่กัน แต่บางอย่างอาจจะทำแค่แพทเทิร์นอย่างเดียวก็ได้ ทำไมพี่อารีถึงบอกว่าหายาก คือจริงๆแล้วอาชีพ อาชีพนี้นะ รับสร้างแพทเทิร์นและตัดเย็บขึ้นงานตัวอย่าง มันเป็นเหมือนอีกหนึ่ง สาขาที่แยกออกมาจากการตัดเย็บเสื้อผ้า มันก็เหมือนเหมือนกัน แต่ว่าแค่เรา เฉพาะเจาะจงสำหรับการทำแบรนด์เสื้อผ้า เหมือนเราเป็นเบื้องหลังให้กับคนที่สร้างแบรนด์เสื้อผ้า พอผ่านกระบวนการของเราเสร็จนะคะ เจ้าของแบรนด์หรือเจ้าของที่เขามาจ้างเรา เขาก็จะเอางานตัวอย่างแล้วก็แพทเทิร์นไปจ้างช่างอีกที อ่า อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งคำถามของหลายๆคนอาจจะคิดว่า แล้วทำไมคนที่สร้างแบรนด์หรือคนที่อยากทำเสื้อผ้าขาย เขาไม่จ้างที่เดียวให้จบที่เดียวเลยนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่านะคะ ช่างเย็บบางท่านจะถนัดเย็บอย่างเดียว ถนัดตัดอย่างเดียว ไม่ถนัดออกแบบหรือสร้างแพทเทิร์นก็มี มันก็เลยเป็นอีกหนึ่งช่องว่างให้ คนที่เย็บผ้าเป็นคนที่สร้างแพทเทิร์นเป็นนะคะ เข้ามาทำอาชีพนี้ได้นะคะ แล้วมันต่างยังไงกันกับการตัดเย็บแบบหน้าร้าน การตัดเย็บแบบหน้าร้านเราวัดตัวแล้วก็เย็บออกมาแล้วก็ส่งเรียบร้อยมันก็สะดวกสบายดี แต่หลายๆคนอย่างพี่อารีเองก็ไม่ชอบอยู่แบบหน้าร้านนะคะ พี่อารีก็ชอบแบบทำงานคนเดียวนะคะ แล้วก็มีการส่งงานให้ลูกค้าคุยผ่านออนไลน์ แค่นั้นก็จบนะคะ ถ้าแก้ไขอะไรแล้วก็แก้ไข ก็ส่งส่งไปส่งมาก็มีบ้าง อันนั้นก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ อันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหนนะคะ เดี๋ยวพี่อารีจะยกหนึ่ง ความคิดเห็นของพี่ท่านนี้แล้วกันนะคะ ซึ่ง พี่ท่านนี้แกเป็นน่าจะเป็นคนที่ทำเสื้อผ้าขายแล้ว พี่เขาก็คอมเมนต์มาเนาะว่า จะเริ่มตอนอายุห้าสิบจะไหวไหม อดทนรอช่างที่จ้างขึ้นแพทเทิร์นไม่ไหว งานเขาเยอะมาก เลยตัดสินใจเรียนตัดเสื้อเลยนะคะ แสดงว่าพี่ท่านนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้า หรือคนที่ทำเสื้อผ้าขาย แต่ว่า หาช่างสร้างแพทเทิร์น หาได้ แต่ งานหรือคิวงานของเขาค่อนข้างจะเยอะมาก ก็เลยอยากจะมาสร้างแพทเทิร์น อยากจะมาตัดเย็บเอง โดยที่ไม่ต้องไปจ้างคนอื่น เห็นไหมคะว่า อันนี้คืออีกหนึ่งมุมมองของเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้า บางทีหายากไง เพราะฉะนั้นท้ายสุดนะคะ ก่อนจะจบคลิป พี่อารีก็เลยอยากจะฝากไว้ว่าสำหรับใครที่กำลังฝึกตัดเย็บแล้วบางทีเราไม่รู้ว่าเราจะไปทำอาชีพอะไร อันนี้เป็นอีกหนึ่งอาชีพ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับพี่น้องมือใหม่นะคะ แต่ว่าก็จะต้องอาศัยความอดทนนิดนึงนะคะ พยายามฝึกบ่อยๆ เราจะเริ่มทำนะคะ เรา เราจะเริ่มทำแบบง่ายๆก่อนก็ได้ เพราะว่าเสื้อผ้าโดยทั่วไปนะคะ ที่พี่อารีเคยทำนะคะ โดยทั่วไปที่ คนที่เขาสร้างแบรนด์เสื้อผ้า เขาจะทำแบบง่ายๆนะ แล้วก็แบบพื้นฐาน แต่เราต้องรู้จักวิธีการดัดแปลงแค่นั้นเองนะคะ แบบยากมีไหมมี แต่ว่าให้เราเลือกเอาแล้วกันว่า ความรู้ของเราความสามารถของเราแค่นี้เราก็รับแบบง่ายก่อนนะคะ แบบยากก็มีนะ แต่อย่างส่วนตัวของพี่อารีจะเลือกรับงานเฉพาะที่เราสามารถทำได้แค่นั้นนะคะ บางงานเราก็ปฏิเสธไป ไม่มีอะไรยุ่งยาก แต่ว่าถ้าเราเริ่มทำไปเรื่อยๆ เราก็จะ รับงานที่ยากขึ้นได้นะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคน อยากจะให้พี่น้องหลายๆคนที่บางทีเราอาจจะตกงานอยู่ เราไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ก็อยากให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการฝึกฝน อาจจะเป็นฝึกฝนช่วงที่เราอยู่บ้านว่างหรือ การทำงานของเราน้อยลงแล้วเรามีเวลาอยู่บ้านเยอะขึ้นเนาะ เราอาจจะฝึกก็ได้นะคะ ก็หวังว่านะคะ คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์บ้างเนาะ